สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครสายขี้เกียจออกกำลังกายฟังทางนี้นะคะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลย ที่เห็นอยู่นี่คือเพิ่งเริ่มออกได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ก่อนหน้านี้น้ำหนัก 69.8 คือมันอ้วนมากอ้วนจนแบบใส่กางเกงที่ซื้อมาไม่ได้แล้ว เลยจำเป็นต้องลดมันรู้สึกอึดอัดมาก มากจริง ๆ มันจำเป็นละที่จะต้องลด ทีนี้เราขี้เกียจออกกำลังกายเราจะทำยังไง เราต้องมาคุมอาหาร เราต้องมาเลือกกิน เราจะกินแบบเดิมไม่ได้ ถ้าเรากินเหมือนเดิมแล้วเราออกกำลังกายเราก็จะเป็นได้แค่หมูที่แข็งแรงนะคะ อันนี้เราจะไม่ทำแบบนั้น เรามาดูกันว่าเราจะกินอย่างไรถึงจะลดได้ 10 กิโลภายในระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะคะ 2 เดือนแรกเราจะยังไม่ออกกำลังกายนะคะ เราจะทำน้ำหนักให้มันลงมาก่อน โดยการควบคุมอาหาร โดยการที่เราจะกินผลไม้ปั่น ผักและผลไม้ปั่นในตอนเช้าก่อนมื้ออาหารเช้าและก่อนมื้ออาหารเที่ยง 2 มื้อนะ เป็นผลไม้ประเภทตระกูลเบอร์รี่ mixed berry บลูเบอร์รี่ แล้วก็พวกสตรอเบอรี่กีวีอ้อยซื้อมาจากแมคโครนะคะ เป็นแช่แข็งนะ ไปช่องผักแช่แข็งอะมีหมดเลย พวกผักโขมบรอกโคลีแล้วก็แครอท อันไหนที่มันถูกจะซื้อของสด อันไหนที่มันแพงจะซื้อ frozen นะคะ พวกแอปเปิลเขียวอะไรพวกเนี้ยเอามาเลย เอามาปั่นกินก่อนอาหาร เพราะว่าจะช่วยในระบบขับถ่าย เพราะว่าถ้าคนเราเนี่ยกินแล้วไม่ถ่ายออก มันก็จะสะสมอยู่ในนั้นทำให้ผิวพรรณไม่สดใสนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรากินมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็นเนี่ยเราลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องลดแป้งลงไม่ใช่อดนะลดแค่ลดแล้วก็เพิ่มปริมาณโปรตีนเข้าไปทดแทนนะคะ แล้วก็พวกผักก็ต้องเพิ่มเข้าไป กินโปรตีนให้มากกว่าที่ร่างกายต้องการประมาณ 1-2 เท่านะคะ คนที่ลดน้ำหนักนะ เพราะว่าโปรตีนมันจะไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมแล้วก็ที่ออกกำลังกายเนี่ยหลังจากผ่านไป 2 เดือนน้ำหนักลงมาประมาณ 7 กิโลนะทำแบบนี้ตอนเย็นเนี่ยคือที่ลงเร็วเพราะตอนเย็นไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาล แล้วก็อันที่ผลไม้ใครบอกว่ากินผลไม้ตอนเย็นไม่ได้นะเพราะในผลไม้ก็มีน้ำตาลซึ่งน้ำตาลจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นไขมันเพราะว่าตอนเย็นเราไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลยนอกจากนอนเพราะฉะนั้นเราจะไม่กินอะไรที่เป็นน้ำตาลหรือแป้งเด็ดขาดเราจะกินแค่โปรตีนให้เพียงพอแล้วก็ผักที่ช่วยเสริมสร้างวิตามินนะคะแค่นั้นเลยมันลงเร็วมากคือร่างกายเราไม่อดแล้วก็น้ำหนักเราลงมันจะมีกำลังใจในการที่เราจะออกกำลังกายต่อไปนะน้ำหนักภายใน 2 เดือนเนี่ยลงมา 7 กิโลแล้วก็พอเริ่มเดือนที่ 3 แล้วก็เริ่มจะมากินตามใจปากในมื้อหนึ่งตอนเช้าอ่ะกินตามใจปากได้แต่ต้องกินน้ำผักผลไม้ปั่นเนี่ยประจำนะคะ เราอย่าไปแบบพยายามตัดออกกินไปก่อนช่วงนี้กินไปก่อนให้ร่างกายมันได้ฟื้นฟูได้แบบมีรับวิตามินรับอะไรเยอะๆหน่อยมันจะช่วยซ่อมแซมช่วยฟื้นฟู แล้วก็เราค่อยเริ่มออกกำลังกายให้ร่างกายมัน firm ขึ้น คนที่ลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารอย่าไปทำแบบนั้นนะคะเพราะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยพังได้นะ คือลดอย่าอดกินสิ่งไหนควรจะกินให้พอ เราต้องเติมเข้าไป สิ่งไหนควรจะลดเราก็ลด สิ่งไหนควรจะงดเราก็งดนะคะ พวกเหล้าเบียร์บุหรี่อะไรพวกนี้งดไปก่อนนะคะก็เราเห็นน้ำหนักเราลงแล้ว พอเข้าเดือนที่3นี่ลงมา 10 โล อันนี้ลงมา 10 โลแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ firm คือยังเป็นแบบคนแบบเอวตรงๆ ยังไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะ เราก็จะมีกำลังใจที่จะมาออกกำลังกายแล้วคราวนี้ให้มัน firm ขึ้น ที่สำคัญคือได้สุขภาพที่ดี มันเป็นอะไรที่มีค่ามากนะคะ ถ้าใครอยากจะเริ่มออกกำลังกายก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มาออกไปพร้อม ๆ กันตอนนี้ยังไม่สายนะคะ ใครจะเริ่มเริ่มเลยค่ะ เราสามารถออกกำลังกายที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เราจะใส่ชุดไหนชุดอะไรได้ทั้งนั้นไม่มีใครว่าเราค่ะ เราออกของเราอยู่คนเดียว ไม่มีใครมายุ่งกับเราค่ะ เมื่อพี่แจ็คอยากจะบอกว่า ผมชอบคนออกกำลังกายครับ จะตายไปไปไป